สวัสดีครับผม ตอนนี้ซุปอยู่ที่งาน TradeDay สามแล้วครับผมงวดนี้ร้านเยอะมาก ซุปอาจจะพาเดินไม่ไหวนะ เพราะมัน ห้าสิบ กว่าร้าน แต่ไม่ต้องห่วง น้องเขาเก็บบรรยากาศไว้หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวเต็มได้ที่ช่องทางต่างๆได้น้องเขาแปะไว้ให้ ว่าดูได้ที่ไหนบ้าง ในคลิปเนี้ยมันก็จะมีไฮไลท์ต่างๆ รวมไปถึงใครไม่มาเนี่ยโชคร้ายเลยของแจกเราเพียบ เรามีเปิดตัว Forbidden Fruit Collection ใหม่ เรามีเปิดตัวทีมบอลฟูเตล่า เรามีแพลตฟอร์มดีๆของคนไทยที่มานำเสนอวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย ซุปจะพยายามให้ดูไฮไลท์บางส่วนเช่นอย่างเงี้ยมันมีเยอะเดี๋ยวเริ่มพูดหาว่าลำเอียงอีก เดี๋ยวไปรอดูคลิปตัวเต็มดีกว่า แล้วเหมือนที่บอกครับว่ากิจกรรมอย่างเงี้ยมีตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามทางช่องโซเชียลมีเดียเราทั้งหมด แล้วจะรู้ว่าอะไรมีเมื่อไหร่บ้างอะไรเงี้ยดีกว่าที่ให้ซุปมาพูดยาว แล้วมันจะน่าเบื่อครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเติ้ลครับ อยู่หลงจู้พาเจงครับ
นัดครับ แอล บี ซี ครับ
สวัสดีครับ ชื่อภูนะครับ เพจสยามสปอร์ตการ์ด
พอสมควรครับ
สะสมเหมือนกันครับ
จริงๆก็มีมีหลาย ๆ คนครับ แต่ว่าน้ำผึ้งจะเยอะสุด
ผมได้ utility แรกเลยครับ ได้ Play ห้าไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ ตอนนั้นก็ได้ได้เบรกเครดิตไปด้วย หมื่น ครับ
อ๋อเออ เราได้ได้ห้าพัน
พี่ได้ ห้าพัน
เหมือนกันด้วยเหมือนกัน
ได้ไปทริปเกาะหมากกับสาวๆ Forbidden Fruit แล้วก็มีบัตรคอนเสิร์ต Maroon ไฟว์ แล้วก็มีรางวัลบอลโลกครับผม เป็นของรางวัลจากกาตาร์ที่พี่ซุปเอามาให้
หลังจากที่ได้ลง story แบบวับวับแวมแวมให้พวกพี่ได้เห็นก็จะมีทั้งร้องเพลงซ้อมเต้นเอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
Bid เท่าไหร่ก็ได้ ทุกการประมูลทุกบาททุกสตางค์ไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่หักเข้าตัวเองเลยนะครับ
ห้าพัน บาทนะครั้งที่หนึ่งค่ะ หกพันค่ะ
ประมูลเคส independent นะครับเจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท แปดพันบาทค่ะ
แปดพันบาทครับ พี่น้ำพุหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งบาทยินดีกับพี่น้ำพุนะครั
พี่น้ำพุได้รับ
บ
P P C เคสสำหรับเคสแรกค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
พี่ภูเดี๋ยวเชิญด้านบน
นาทีประวัติศาสตร์เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ อยากจะให้พี่ซุปกับคุณมาร์คจับมือกันหน่อยได้ไหมคะ จับมือจับมือ อ่าแล้วก็ถ่ายรูปช็อตนี้เลยค่ะ โอ้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมคะ ว้าว สุดยอดมากค่ะ โอ้
อยากให้พูดถึง Utility ของ Forbidden Fruit รอบที่แล้วหน่อยครับ
ผมโชคดีครับ ได้รางวัลเป็นตั๋วคอนเสิร์ตแบ็คพิงนะครับสองรอบก่อนก็ได้เป็นอ่า วี ไอ พี Maroon Five นะครับ ต้องขอขอบคุณมากเหมือนกันนะครับ
ก็โอเคนะครับ หลากหลายดี แล้วก็มีกิจกรรมให้เข้าร่วมพอสมควร รอบที่แล้วก็ได้ไปดูหนังอวตารสองครับ ถ้าซื้อเองคงไม่ไปอ่ะ
มีได้ utility อันที่เป็นเรื่องวันลอยกระทงที่ไปกับน้องๆ ก็สนุกดีครับ ได้บรรยากาศดี
รอบแล้วโอเค กิจกรรมโอเคเลย มีหลาย ๆ activity ที่เราได้ร่วมงานกับน้อง ๆ ด้วย ได้เจอน้อง ๆ ด้วยนะครับ
แล้วบรรยากาศงานในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ดีมากเลยครับ คนเยอะมากแล้วก็น้องๆก็น่ารักสดใสครับ
ถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วก็โอเคก่อนนะ มันรู้สึกอบอุ่น แล้วก็จอเนี้ยก็รู้สึกมันมันใกล้เวทีมากกว่าครั้งที่แล้ว
สนุกดีครับ ก็ได้บรรยากาศดีเหมือนรอบแรกที่มาครั้งแรกเลย
อยากเห็นอะไรใน Utility ของ Forbidden Fruit รอบต่อไปครับ
ผมก็ไม่ได้คิดนะครับ แล้วแต่ทาง Forbidden จัดมาเลยแล้วกันครับ
อยากได้เป็นพวกกิจกรรมไปเล่นกีฬา outdoor extreme นิด ๆ อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็กระจายก็ได้ครับ เป็นแบบกิจกรรมด้วยผสมกับพวกแบบของด้วยก็ได้ครับ
จริงๆ Activity Forbidden Fruit จริงก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าปีนี้ถ้า Request ได้เนาะก็อาจจะมีหลาย ๆ Category เพิ่มเติม เพราะว่าบางคนอยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่สะดวกมารับอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังไงสุดท้ายฝากติดตาม Forbidden Fruit ด้วยนะครับ น้อง ๆ มี Activity อีกมากมาย แล้วก็อยู่ที่อีกมากมายนะครับคุณเป็นใครเนี่ย
นั่นน่ะดิพี่เป็นใครเนี่ย
เป็นคนที่ support น้องๆครับ
ขอบคุณนะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศงานทั้งหมดของงาน Trade Day สาม นะครับ ใครไม่มาไม่เป็นไร เรามีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อย ๆ อยู่แล้ว เหมือนที่ซุปย้ำเสมอว่าแค่ติดตามในทางช่องทางเรา ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น YouTube เรา เราจะคอยให้ข้อมูลอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าเนี้ยก็คือสิ่งที่เรานำมา เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามนะครับ มันจะมี สี่ ห้า อะไรก็แล้วแต่เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นต้องติดตามทางช่องทางเราครับ วันนี้ซุปไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ